หันธรรมยังสังฆานุสตินยังกโรมะเส สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติดีแล้วอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติตรงแล้ว ญายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ส่งสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์แล้วสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ส่งสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติสมควรแล้ว ยาที่ทางได้แก่บุคคลเหล่านี้คือจาตาริปุริสายุคานิอัตตาปุริสาปุคลาคู่แห่งบุรุษสี่คู่นับเรียงตัวบุรุษได้แปดบุรุษเอสะภควโตสาวกสังโฆ นั่นแหละสงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าอาโหนายโย เป็นสมควรเจตาการะที่เขานำมาบูชาปาโหนายโย เป็นสมควรเจตาการะที่เขาจัดไว้ต้อนรับทักขินายโย เป็นผู้ควรรับทักษิณาทานอัญชลิการณิโย เป็นผู้ที่บุคคลทั่วไปควรทำอัญชลีอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ เป็นเนื้อนาบุญของโลกไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่าดังนี้ หันธรรมยังสังฆาภิคิติงกโรมาเส สัทธัมมโชสุปฏิปาติคุณาธิยุตโต พระสงฆ์ที่เกิดโดยพระสัทธรรมประกอบด้วยคุณมีความปฏิบัติดีเป็นต้น โยธาพิโทอริยปุคละสังฆเสโท เป็นหมู่แห่งพระอริยบุคคลอันประเสริฐแปดจำพวกศีลาธิธรรมปวราสยกายจิโต มีกายและจิตอันอาศัยธรรมมีศีลเป็นต้นอันบวรวันทามหังตมริยานาคนังสุสุทังข้าพเจ้าไหว้หมู่แห่งพระอริยเจ้าเหล่านั้นอันบริสุทธิ์ด้วยดี สังโฆโยสัพพปานินังสรณังเขมมุตตมังพระสงฆ์หมู่ใดเป็นสรณะอันเกษมสูงสุดของสัตว์ทั้งหลายทาติยานุสติฐานังวันทามิตังติเรนังข้าพเจ้าไหว้พระสงฆ์หมู่นั้นอันเป็นที่ตั้งแห่งความระลึกองค์ที่สามด้วยเสียงกล่าวสังฆตาหัตตมิทาโสวะสังโฆเมสามิกิตโร ข้าพเจ้าเป็นทาสของพระสงฆ์พระสงฆ์เป็นนายมีอิสระเหนือข้าพเจ้าสังโฆทุกขาตาคาตาจาวิทาตาจหิตัสสเม พระสงฆ์เป็นเครื่องกำจัดทุกข์และทรงไว้ถึงประโยชน์แก่ข้าพเจ้าสังฆตาหังนิยาเทมิสาริรันชีวิตันจิตังข้าพเจ้ามอบกายถวายชีวิตนี้แด่พระสงฆ์วันทานโตหังจริสามิสังฆโสปฏิปันนตังข้าพเจ้าผู้ไว้อยู่จากประพฤติตามซึ่งความปฏิบัติดีของพระสงฆ์นาทิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังสรณะอื่นของข้าพเจ้าไม่มีพระสงฆ์เป็นสรณะอันประเสริฐของข้าพเจ้าเอเตนะสัจวัชเชนะวัฏยังสาธุสาสเน ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา สร้างข้างเมวันธมาเนนะยังปุญญังปสุตังอิทา ข้าพเจ้าผู้ไว้อยู่ซึ่งพระสงฆ์ได้ขวัญขวายบุญใดในบัดนี้สัพเพปิอันตรายาเมมาเหสุงตาตเตชะสา อันตรายทั้งปวงอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าด้วยเดชแห่งบุญนั้น กายเยนะวาจายวเจตสาวาด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดีสังเคกุกัมมังปะกตังมายายังกับนาติเตียนอันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระสงฆ์สังโฆปฏิฆานาตุอัตยันตังขอพระสงฆ์จงงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้นกาลันตะเรสังวริตุวสังเค เพื่อการสำรวมระวังในพระสงฆ์ในการต่อไป
อันนี้เดี๋ยวหานาที